ถามต่อมาเลยครับอาจารย์พี่น้องถามว่าจีนอมูตอ มีหรือไม่ในอิสลาม
จีนอบูตอ
มันคืออะไรมันเป็นภาษาอะไรอาจารย์จีนอมูตอเนี่ย
คนในภาคกลางเขาก็เรียกอย่างนี้แหละ
ครับ
จีนอก็ คนจีน
คนจีนจีนอคือจีน
จีนตาบอด
ครับมูตอคือตาบอด
เขาคนภาษาบ้านเราเขาเรียกว่าเจ๊กตาบอดคือ
ครับ
<laughs> อันนี้มันจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของ ต้องไปเอาคนจีนคนอะไรต่ออะไรต้องขอมาอัพเลยนะ
ครับ
มัน เราต้องขอมาอัพพี่น้องที่เป็นคนจีนหรือมีเชื้อสายจีนเดี๋ยวเอ๊ะอะไรยังไง
ครับ คือคน
คือเป็นคำที่ถูกใช้เปรียบเปรยเปรียบเทียบกันมาตั้งแต่ ในยุคอดีต
ครับของคนไทยอย่างนั้นหรือเปล่า
ของคน ในภาคกลางของเรานี่แหละที่เรียกคำนี้จีนอบุตอมันเหตุจากการหย่าภรรยา
อืม ครับ
เหตุจากการหย่าภรรยาก็คือจริงๆแล้ว ข้อบัญญัติของศาสนาเนี่ย การหย่าที่สามารถจะคืนดีกันได้มันก็มีอยู่สองครั้ง อัตตลากุมารตานิ
อืม ครับ
ผู้หย่าครั้งแรกก็ กลับมาคืนดีกันได้
ครับ
เอาหย่าครั้งที่สองก็ยังกลับมาคืนดีกันได้แต่พอหย่าครั้งที่สามถือว่าขาดละ
ครับ ขาดแล้วจบกันที
ขาดจากการเป็นสามีภรรยากันละหญิงชายคู่นี้จะอยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยากันไม่ได้อีกแล้ว
อืม
แม้ว่าจะแต่งงานใหม่ก็ยังแต่งไม่ได้อีกนะยังฮารามห้ามแต่งเพราะอะไรเพราะนี่ไม่ใช่การหย่าครั้งหนึ่งครั้งสองมันเป็นการหย่าครั้งสาม
ครับ ครับ
เมื่อไม่สามารถที่จะหวนกลับมา ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันได้จะนิก้าหรือไม่นิก้าไม่ก็ กลับไม่ได้
ครับ
นอกจากหญิงคนนี้จะไปมีครอบครัวใหม่
อืม
ไปนิก้า ไปอยู่กินกับคนอื่นแล้วก็โดนเขาหย่ามาหนึ่งสองสามอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่อยระยะกลับมาดีกับคนเก่านี่ได้
ครับ
ตอนนี้แหม
มันเป็นเรื่องยาวนานเหลือเกิน
มันเป็นเรื่องนะแล้วมันไม่ใช่เรื่องยาวนานดิ
กว่า อืม
เดี๋ยวจะไปให้คนอื่นไปอยู่กับคนอื่นมันทำใจไม่ได้
ครับมันเมียเราเคยอืม
มันทำใจไม่ได้เพราะงั้นก็เลยต้องไปหา
อืม
ไปหา
คำ
คนรับเป็นสามีชั่วคราวมา
เปรียบเทียบ ครับ
คนรับเป็นสามีชั่วคราว
อืม
แล้วก็วางเงื่อนไขเองรับนิกะผู้หญิงคนนี้รับเสร็จปุ๊บเองอย่าเลยนะห้ามยุ่งนะ
อืม
ห้ามยุ่งนะ
ครับ
เพราะคนที่จะมารับหน้าที่ตรงนี้แหละเขาเรียกว่าจีนอบูตอ
อืม ครับ
ห้ามยุ่งห้ามยุ่ง
คือกำลังจะเล่นแร่แปรธาตุกับศาสนา
ใช่
อืม
เพื่อที่จะให้ซ้อในการหวนกลับมานิกะ
ครับ
กันอีกครั้งหนึ่งก็ไปหาในหน้าซะในหน้ามาทำท่าทำที
หาในหน้ามา แต่งงานกับภรรยาตัวเองแล้วก็สั่งเลิกซะ
มาแต่งซะ นี่ เขากางมุ้งไว้ กางมุ้งไว้เนี่ยกลางบ้านเลย
ครับ พอแต่งเสร็จก็ให้ไปนอนแต่ว่าห้ามแตะห้ามอะไรนะ
ไปนอน เรียกบอลรับนิกะเสร็จก็เรียกเมียที่นิกะนะเข้ามุ้ง
อืม
แล้วจะไปเข้ายังไงล่ะคนนั่งล้อมมุ้งกันอยู่นะ
อืม
พอไม่เข้าก็โมโหก็หย่า
<laughs> อ่า
ตรงนั้นอะไรท
ครับ ทำท่า
ำเป็นพิธี
อืมอร่อยเหมือนกันนะคนบ้านเราเนี่ย
ก็ไม่รู้สิ
<laughs>
ก็เพื่อที่จะ
อืม
ก็ถือว่า ไปนิกะห์แล้วก็ถือว่าโดนหย่ามาแล้วเพราะงั้นก็ซ้อที่จะ
ครับ อืม
มานิกะห์กับคนเดิม
ครับ
เนี่ยนะตรงนั้นแหละเขาเรียกว่าจีนอบูตอ
อืม
แต่ปัญหาก็คือว่ามันซ้อไหม
ครับใช้ได้ไหม
ใช้ได้ไหมอาจารย์รอชิดีมันใช้ได้ไหม
การ ก็อย่างที่ว่ามันคือการเล่นแร่แปรธาตุกับศาสนาแล้วมันจะไปใช้ได้ยังไง
ใช่ ใช่
อืม
อันนี้หาข้อเลี่ยง
ครับ
มันไม่ได้เป็นเหตุการณ์นิกะห์จริงอยู่จริงใช้ชีวิตจริงแล้วก็ถูกหย่าจริงไม่ใช่มันเป็นเหตุการณ์สมมุติ
อืม ครับ ครับ
เพื่อที่จะมาหลบมาหลีกเท่านั้นเองบอกงั้นถามว่ามันซ้อไหมเนี่ย
อืม ครับ
ไม่ซ้อทั้งนิกะห์เมื่อไม่ซ้อนิกะห์ก็ไม่ซ้อหย่าเพราะถือว่าไม่ได้นิกะห์
ครับ
ไม่ซ้อทั้งนิกะห์แล้วไม่ซ้อทั้งหย่าคือไม่ได้
อืมเหมือนไม่ได้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันก็พอทำเนาสิแต่มันเกิดความผิดขึ้นแล้วที่เอาศาสนาของอัลลอฮ์ไปทำอย่างนี้
ครับ อืม อืม
ใช่ไหม
ครับ
มันไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนกับ เศรษฐีเวลาจ่ายซะกาตนี่โอ้โห
เสียดายเงิน
พอจ่ายซะกาตเป็นล้านนี่มัน
อืม คือ
โอ้โห
สกาดเป็นล้านนี่เงินต้นไม่รู้เท่าไหร่
คือถ้าซะกาตเป็นพันเป็นหมื่นนี่ยังทำใจได้อ่ะไป
อืม
พอซะกาตเป็นล้านนี่
เสียดาย
ว่าร้อยละ 2.5 ใช่ไหม
ครับ
จ่ายซะกาตล้านหนึ่งจะต้องมีเงินเท่าไหร่จ่าย
อืม
แต่บางคนก็มีทรัพย์เยอะขนาดนั้นอาจารย์รอชิดีน
ครับ ครับ
พวกขายที่ขายทางมีทรัพย์สินโอ้เยอะแยะ
อืม หลายร้อยล้านพันล้าน
พอครบรอบปีครบจำนวนมาแล้วต้องจ่ายซะกาตกี่ล้านนะโอ้โห
อืม เสียดายเงิน
ทำยังไงเนี่ย
ทำยังไง
พอเสียดายอาจารย์รอชิดีนรับซะกาตไปหน่อยนะ
อืม
อาจารย์รอชิดีนรับ
ครับเอาให้รับสักเอาให้มารับมา
อาจารย์รอชิดีนก็รับก็
ครับ
เข้าใจกันนะ
ครับ อืม
เขาเข้าใจกันนะ
<laughs> ยังไงอาจารย์
เขาเข้าใจกันนะ
อืม
ถ้าอย่างนี้ไม่ได้ละไม่ได้เพราะไม่เข้าใจ
อืม
เพราะถ้าคนที่เข้าใจเนี่ย ครับโอเคเข้าใจ
อืม
ก็คือนับส่วนของอาจารย์รอชิดีนที่เป็นในหน้าเนี่ย ใส่กระเป๋าซะที่เหลือบริจาคคืนมาสิ
อ๋อคือคนจนบริจาคคืนให้คนรวยกลับไปอีก่
ใช ใช่ใช่ใช่
อืมนี่ก็เล่นแร่แปรธาตุอีก
เข้าใจนะเมื่อเขาถึงถามว่าเข้าใจนะ
ครับ ครับ
ถ้าเข้าใจเอาไป
อืมเข้าใจ อืม
เอาให้ไปเอาล้านหนึ่งสมมุติล้านหนึ่ง
ครับ
อาจารย์รอชิดีน
ขอค่าน้ำมันค่าอะไรหน่อยสักหน่อย
นับ เอาไป 10,000
10,000 10,000
เอา10,000ว่างั้นเอา10,000ใส่กระเป๋ากลับบ้านเอา 990,000 สดกอคืน
900,000 คืน ให้คนรวย
ตกลงว่าคนรวยจ่ายซะกาตเท่าไหร่
10,000
เขาบอกจ่ายแล้วล้านหนึ่ง
อื ไอ้ที่เขาคืนมาเขาซอดะกอให้กับ
นั่นเขาซอดากอคืน
แหมอร่อยอร่อยอืม
เห็นไหม เขามีวิธีการ เล่นแร่แปรธาตุ
กับศาสนาของอัลลอฮ์
กับศาสนาของอัลลอฮ์ถามว่าซอไหมเนี่ย
อืม ไม่ซอครับ
ไม่ซอแล้วไอ้นี่ซอไหมอะ
ก็เช่นเดียวกันก็ไม่ซอ
อะไรตั้งในหน้ามา
ในหน้ามาแต่งงานกับเมียตัวเอง อืม
มันไม่ใช่นอกจากว่าเขาไปนิกะห์จริงแล้วไปอยู่จริงแล้วก็
ถูกหย่าร้างหนึ่งสองสามจริง แล้วถึงจะกลับมาได้
ห รือว่า1 2 3หรือหย่าชนิดที่เขา ไม่สมัครใจที่จะอยู่ละ
ครับ
เขาหย่าถือในชีวิตจริงอ่ะไม่ใช่มาเล่นละครกันอย่างนี้
อืม ครับผม
เพราะงั้นถ้าถามไอ้การเล่นละครอย่างนี้ที่เรียกว่าชีนอบูตอมันซอไหม
ครับผม
ไม่ซอ
ไม่ซอ
ไม่ซอทั้งไอ้การนิกะห์เมื่อไม่ซอนิกะห์มันก็ไม่ซอหย่าเพราะนิกะห์เพราะหย่ามันจะเกิดขึ้นได้มันก็เกิดขึ้น
ครับ
จากการนิกะห์
ครับ
อาจารย์รอชิดีนยังไม่ได้นิกะห์เลยหย่านะเอาไปหย่ามา
อืม อืม
ก็ยังไม่ได้เป็นผัวเป็นเมียยังไม่ได้นิกะห์กัน
ครับ
ใช่ป่ะ
ครับ อืม ก็
นอกจาก คำว่าหย่าเอาไปใช้ในเชิงเปรียบเทียบอย่างนั้นก็ได้
อืมยังไงครับ
โมโหโกรธ
อืม
คือคนที่ไม่ได้เป็นผัวเป็นเมียกันเนี่ย
ครับ
เฮ้ยมึงกับกูสามตอลัก
พูดด้วยความโมโห
คือไม่นับญาติไม่ต้องมาดีกันไม่ต้องมาอะไรกัน
ครับ ครับ
เอาไปใช้ในศัพท์ภาษาทั่วไปอย่างนี้
อืม
แต่ถ้าใช้กับภรรยา
ไม่ได้แม้จะเป็น
ถือว่าเป็นการหย่าเลยนะ
ครับเรื่องอย่างนี้มาล้อเล่นพูดเล่นก็ไม่ได้
ไม่ได้
ครับ อืมครับผม ก็